นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาโตสิทธิเตโชโชนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพะสิทธิภวันตุเตสัพพะเสนหาสภูสโตสัพพะโกธาวินาสันตินะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูคนทั้งหลายเห็นสิทธิ์กูก็อยู่ไม่ได้อาคัจฉยะอาคัจฉหิแห่งนามโถแห่งนามทะแห่งนามชื่อคนที่สิทธิ์กูปรารถนาเอหิมาเอหิมาโอมสะหมติเห็นหน้าสิทธิ์กูเชื่อฟังสิทธิ์กูโอมจิตตังพันทังสวหมโอมกังกังหมากังกังสัตหุมอิวาปิภะอิทะขมะอิวาปิภะปุริโสพินีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเอหิมาเอหิมาโอมโสหมติ เห็นหน้าสิทธิ์กูเชื่อฟังสิทธิ์กู พูดอะไรก็ได้เลยนะ บอกว่าจะขายบ้านแล้วดีไม่แพง นะอยู่แล้วสบายเลยก็ว่าไปเถอะเดี๋ยวเขาก็เชื่อฟังเรา
อ่า
เอามา
เอาเหรอ
เอาลูกมา
มันทำอะไร
ค้าขายขายของให้ได้ดิบได้ดี
เออเนี่ย
แล้วใครขายติมต่อ
ผมมาขาย
แล้วเป็นไงลูก
ก็ช่วงนี้ก็อย่างว่าขายได้เรื่อยๆครับ
เหรอ อดทนนะ เดี๋ยวจะไปเที่ยว ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสไปเที่ยวไปเล่นพระทางโน้นเป็นกรรมการอยู่
อืม
อืม อ้อมเพิ่งกลับมาเองอาเจก
ตั้งจิตนะ
ไปอยู่ญี่ปุ่นมา2 ปีกว่า
ขอให้ขายดิบขายดีทุกอย่างนะทำอะไรก็ดีขึ้นนะ นราชนังเมตตาจิตตังทุสามณิโมทีเมตตาจิตตังทุสามณิพุทธปุริสายังเมตตาจิตตังทุสามณิทาอิทธิยังเมตตาจิตตังทุสามณิพุทโธร่วมจิตธัมโมร่วมใจสังโฆหลงไหลร่วมใจพุทโธอิติเมตตาอิติอิติเมตตาหังพุทโธ ขายดิบขายดีทั้งบุญทั้งบูชาเอหิมาเอหิมาคนทั้งหลายเอหิเอหิ อ้าวลูกนะ นั่นละเดี๋ยวขายไปพูดไปก็เป็นลูกค้าหมดนะ
ครับ